ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเมื่อเช้านะครับพี่ก็ได้รับข่าวนะครับเนาะที่ทุกคนส่งมาเยอะๆเลยนะครับเนาะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือเมื่อวานนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าดูไม่ได้นะครับเนาะก็คือบางคนก็บอกว่าผมดูไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับการรับเสื้อหรือว่ารับชุดนะครับที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้ก็เป็นชุดนักแข่งนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ไม่ได้นะครับบางคนก็ใส่โค้ดไม่ทันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่ได้รับข่าวสารแล้วนะครับเนาะว่าทุกคนทำไมถึงไม่ได้นะครับแต่มันก็ยังไม่ได้สิ้นสุดนะครับเนาะก็ยังรับได้อยู่นะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนวิธีแก้ไขแล้วก็รับในแบบว่าชุดละกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือเรียกร้องกันมาเยอะแยะมากมายนะครับอยากให้พี่ทำคลิปแบบนี้บอกนะครับเนาะว่ายังมีวิธีอื่นไหมนะครับเนาะถ้าเลยไปแล้วนะครับในการแข่งขันผมสามารถรับได้อีกไหมนะครับสำหรับเรื่องชุดนะครับทุกคนหรือว่ามีโค้ดมาแจกไหมพี่สะสมโค้ดไว้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายคนนะครับเนาะก็คืออยากให้พี่แจกโค้ดอย่างนู้นอย่างนี้นะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าโค้ดนะครับเนาะถ้าให้ไปใส่นะครับคงใส่ไม่ทันนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับเนาะว่าถ้าพี่แจกไปนะครับทุกคนก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับเนาะอันนี้ขอพูดตามตรงเลยนะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับเนาะก็แบบว่าโค้ดนะครับมันมีแจกช่วงที่แบบว่าพักเบรกนะครับเนาะประมาณสี่หรือห้าโค้ดนะครับทุกคนถ้าทุกคนเอาไปใส่แล้วนะครับเนาะและไม่ทันนะครับก็แสดงว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าโค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับเนาะถูกไหมนะครับก็เรียกได้ว่าคนใส่เยอะมากๆนะครับเนาะแต่โอกาสมาถึงนะครับก็เป็นว่าวันที่สิบสี่นะครับเนาะก็โอกาสมาถึงนะครับแต่ทุกคนทำไม่ได้มันก็ต้องมีวิธีแก้ไขที่จะได้รับนะครับเพราะว่ากิจกรรมยังไม่หมดไปนะครับทุกคน แต่ถึงกิจกรรมยังไม่หมดไปนะครับก็ใกล้หมดเวลาแล้วนะครับเพราะว่ากิจกรรมนะครับจะสิ้นสุดนะครับเนาะในวันที่สิบหกหรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับที่แบบว่าประเด็นดราม่ากันตอนนี้นะครับเนาะว่าอยากได้มากๆนะครับทำยังไงอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็เลยแบบว่ามาบอกแล้วกันนะครับเนาะส่วนพี่นะครับก็คือไอดีหลักพี่ได้ไปแล้วนะครับเนาะเรียกได้ว่าก็คือมีคนรับให้นะครับเกือบไม่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับไอดีหลักของพี่นะครับส่วนไอดีรองก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่ไม่ว่างพอดีนะครับเนาะพอดีแบบว่าติดธุระหนักมากๆเลยนะครับเนาะก็เลยแบบว่าไม่ว่างนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าก็เลยแบบว่ามีคนรับให้นะครับเนาะในวันที่สิบสี่หรือว่าวันแข่งขันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ได้มาในไอดีหลักนะครับส่วน ไอ ดี นี้นะครับก็ไม่ได้นะครับแต่ทุกคนก็จะสามารถรับได้เหมือนกันนะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนใน ไอ ดี ที่แบบว่ารับไม่ได้นะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะพี่คิดว่านะครับทุกคนยังมีพอมีโอกาสนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมนะครับเนาะก็คือจะจบในวันที่สิบหกนะครับเนาะก็แสดงว่าเหลืออีกวันหนึ่งนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับกิจกรรมยังไม่ได้จบลงนะครับก็แสดงว่าเรายังมีโอกาสได้อยู่นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบหกนะครับเนาะก็คือแบบว่าถ้าคนไหนยังไม่ได้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าถ้ามีไลฟ์สดนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับเพราะว่ายังมีการแข่งขันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า ช่องการติดตามการแข่งขันนะครับเนาะก็ยังมีนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าช่วงนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับกิจกรรมจบวันพรุ่งนี้นะครับเนาะต้องเตือนสติตัวเองนะครับว่ากิจกรรมไม่ได้จบวันนี้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ได้วันที่ สิบสี่ แล้วนะครับเนาะหรือว่าไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงนะครับก็ไม่ได้ยากเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับเนาะยังมีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือนี่นะครับเนาะสู้อีกครั้งเอาแชมป์กลับไทยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวงการอีสปอร์ตนะครับเนาะยังสู้เลยนะครับทำไมเราจะเข้าไปเชียร์แล้วสู้ไปพร้อมๆกันไม่ได้พร้อมรับซุดแบบฟรีๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าให้ทุกคนนะครับเนาะไปติดตามแอปต่อๆนะครับเพราะว่าจะไลฟ์สดผ่านแอปต่อๆนะครับทุกคนและผ่าน Facebook นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือต้องดูไลฟ์สดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าพลาดนะครับเนาะก็ยังพอมีเวลานะครับเนาะสำหรับวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับสองวันสุดท้ายนะครับเนาะในการดูไลฟ์สดเพื่อรับนะครับเพื่อรับโค้ดนะครับเนาะโค้ดก็ยังมีการแจกอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็แสดงว่าเรายังมีโอกาสนะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่ายังไม่ได้นะครับเนาะก็ยังสามารถดูได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมนะครับเนาะก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับเนาะส่วนช่องทางการติดตามนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของตามนี้นะครับเขาก็มีให้ติดตามหรือว่าดูไลฟ์สดนะครับทุกคนก็นี่เลยนะครับเนาะมีครบทุกแอปเลยนะครับเนาะก็ไปติดตามกันได้นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับเนาะจนถึงนะครับเนาะวันพรุ่งนี้นะครับกิจกรรมก็จะหมดไปนะครับเนาะกับซุดที่ทุกคนอยากได้นะครับก็เป็นทางด้านของซุดตัวนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเมื่อได้รับก็จะได้รับประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นซุดนะครับเนาะที่แบบว่าไม่มีขายเป็นซุดนักแข่งนะครับเนาะใส่แล้วดูเหมือนนักแข่งเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าหล่อเท่แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนไม่มีนะครับก็ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับกิจกรรมนะครับมีตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงที่สิบหกเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เราทำได้ในตอนนี้นะครับหลายคนมาบอกนะครับเนาะว่าพี่ก็ไม่ได้มาแจกโค้ดไม่ได้มาสอนรับนะครับก็คือก็อย่างที่บอกนะครับเนาะว่าถ้าแจกโค้ดไปทุกคนก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับก็มีวิธีเดียวนะครับที่พี่ช่วยได้นะครับก็คือแบบว่ายังพอเหลือวิธีก็คือดูไลฟ์สดนั่นเองนะครับเนาะและไปรับนั่นเองนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละครับเนาะว่ามีแค่นี้จริงๆนะครับเนาะสำหรับช่องทางการรับนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือต้องทำตามที่พี่บอกแล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็นช่องทางสุดท้ายแล้วในการรับนะครับไม่มีการแฮ็กไม่มีการทำบั๊กไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าอยากได้ก็ต้องทำตามกติกานะครับเนาะและถ้าอยากได้โค้ดก็ต้องเข้าไปเอาเองนะครับเนาะใน ไลฟ์สดนะครับทุกคนสำหรับชุดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าชุดโคตรเท่แน่นอนนะครับเนาะก็ถือว่าพี่ได้มาแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นความตั้งใจของ ลูกน้องพี่ละกันนะครับเนาะเอาแบบนี้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าเขาดูให้นะครับเนาะก็คือไม่ว่างจริงนะครับแต่ทุกคนก็สามารถดูได้นะครับเพราะว่าไม่ได้ยากเลยนะครับถ้าไม่ติดธุระอะไรนะครับก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแค่ชั่วโมงเดียวเองนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกอีกละกันนะครับเนาะหรือว่าจะเอามาแจกเลยละกันนะครับเนาะก็คือถามว่าแจกไงนะครับเดี๋ยวพี่แจกรหัสเอาละกันนะครับทุกคน ถ้าอยากได้จริงๆนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ไปหาซื้อรหัสมาแจกให้ก็ได้นะครับเนาะถ้าทุกคนอยากได้นะครับเนาะเพราะว่าบางคนก็ตั้งใจสร้างรหัสเพื่อไปรับแล้วก็ออกมาเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าไม่มีอะไรเลยนะครับรหัสมีแค่ซื้อตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่ไปหาซื้อให้ก็ได้นะครับถ้าอยากได้จริงๆนะครับพิมพ์คำว่าอยากได้ละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไปแบบว่าหาซื้อให้นะครับรอดูคอมเมนต์ละกันนะครับเนาะว่าจะมีคนอยากได้เยอะหรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้าไปแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย